วพี่น้อง มือว่านยังบ่จบ <laughs> วันนี้มีต่อหมู่ว่านเขาเรียนกับอ่า
อุ้ยคลิปฉันจะเสียใจไทย
ปลายสุภาวดีไปแล้วแต่ว่าวันนี้เราจะเรียนกับ ละน้อยกาฬสินธุ์เอา ตัวอย่าง เออ
เวิร์นเวิร์นละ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 เวิร์นเวิร์น สารคามเด้อเวิร์นเวิร์น
เวิร์นเวิร์น
ละเวิร์นละเวิร์น
ละเวอร์
ละละเวิร์น
ละเวอร์ละเวิร์น ฝ้ายลูกบอล ทักทายฝ้ายลูกบอลก่อนอ้าว
เวิร์นเวิร์นละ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 เวิร์นเวิร์น เวิร์นเวิร์น
เวิร์นเวิร์น
ละเวิร์นละเวิร์น
ละเวิร์นละเวอร์
ละเวิร์นละเวิร์น อีห่าสูงเลย
เอาไหมพี่
คือกัน
เอาไหม
เวิร์น
เวิร์นเวิร์น
โอ้ยบักม่วง
ใช่
อืม
อุ้ยผมม่วงหน่อย
โอ้ยบักม่วงหน่อยเออดีจอดเอาบ่ลักลักลัก
ไม่มันสิจับ เอา
เวิร์นเวิร์นละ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 เวิร์นเวิร์น
กันยาว
สิบเอ็ดสิบเอ็ดสิบเอ็ด
เวิร์นเวิร์นละเวอร์ละเวิร์น
เวิร์นละ เวิร์น
เวิร์น
โอ้ยมันคือหนีขี้เดี๋ยวนี้ว่ายังคือหนีขี้เดี๋ยวนี้มันอยู่ขี้เดียวกันนะเป็นยัง
เอ้า
เวิร์นเวิร์นละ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 เวิร์นเวิร์น
อุ้ยกูนึงเสียงแหลมกูนึงเสียงถุ่มเนาะ
เออมันทุ่มมันทุ่มมันก็ได้แล้วมันคนละขี้
เวิร์นเวิร์นละเวิร์นละเวิร์นละเวิร์นเวิร์น
บ่แมนมันคนละขี้
เวิร์น
เวิร์นละเวิร์น เวิร์น
เวิร์น
เวิร์นละเวิร์นละเวิร์น
เอาที่ละสองคำ
เวิร์น
เวิร์นเวิร์น
เวิร์นเวิร์น
เวิร์นเวิร์นละเวอร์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 
เธอบอกกันนะเอา
เวิร์นเวิร์นละเวิร์นละเวิร์นละเวิร์นเวิร์นเวิร์น เอามาท่านแมนเตี่ย
แม่มันเจิดขึ้นฟ้าพุ่น
เอา
เวิร์นเวิร์นละเวิร์น เวิร์นเวิร์นละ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  ก็เลยอยาก
นั่น
เวิร์นเวิร์นละเวิร์น
นี่ยังบอกว่าเถือก
เวิร์นเวิร์นละเวิร์นละเวิร์นเวิร์นเวิร์นละเวิร์นละโอ้ยคือเป็นนั่นได้บ่ได้เพี้ยนเห็นบ่ เวิร์นเวิร์นละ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 เวิร์นเวิร์นนั่นมันได้เพี้ยน เวิร์น
เวิร์นละเวิร์นละเวิร์น
เวิร์นอีไปเอามาเปิดก็ฟังไว้กันนะไปกูเลยเพี้ยนเห็นบ่
รับแล้วจ้ว
โอ้ย
เดี๋ยวแล้วไปแล้ว สุภาวดีไปแล้ว
เวิร์นเวิร์นละเวิร์นละเวิร์นเวิร์นละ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 เวิร์นเวิร์น เวิร์นเวิร์นละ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 เวิร์นเวิร์น
อ่ะก็เป็นละคนละถอด
เวิร์น
เวิร์นเวิร์นละเวิร์นละเวิร์น เวิร์นเวิร์นละเวิร์นละเวิร์น
ละเวิร์นละเวิร์นเวิร์น
เอาเอาเอาแบบซ้อมที่
มันไม่มัน
ไม่ไม่
มันไม่ละเวิร์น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 ไปเลยเด้ มันสิละเวิร์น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 เวิร์นเวิร์น
ละเวอร์ละเวอร์เวิร์
มันเปิดคำว่าเวิร์นอยู่เด้คำว่าเวิร์นมันเปิดเป็นเวอร์เด้ มันเปิดเป็นเวอร์อยู่สองคำละเวอร์ละเวอร์นี่มันเปิดเป็นละเวอร์ละเวอร์สองคำ
ละเวอร์ละเวอร์เวิร์นบอก
เออ
เวิร์นเวิร์นละเวอร์ละเวอร์ละเวอร์เวิร์นบอกใครละบอกใครละบอก
เวิร์ โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวคลิปเอาลงโฆษณาก่อนนะ
ใช่หรอ
ออกออกนะ เวิร์นเวิร์นละเวิร์นละเวิร์นเวิร์นละเวิร์นละเวิร์นเวิร์นละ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 เวิร์นเวิร์น
สิฮอดแล้วเด้อนี่
จะฮอดแล้วบ่
เออแต่ว่าจะเฝ้าบ่ให้แล้วเอาให้แล้วก่อนเอาทีละเรื่อง
เอ้าในวัดมันถ่ายคลิปแล้วติ
บ่ละ
เวิร์นเวิร์นละเวิร์นละเวิร์นเวิร์นละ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 เวิร์นเวิร์น
เวิร์นเวิร์นละเวิร์นละเวิร์น เวิร์นเวิร์นละเวิร์นละเวิร์นละเวิร์นเวิร์นเวิร์น
<laughs> สิเวอร์ไปแม่งใช่แล้วนี่
บ่เอาเอาหมองอันนั้นก่อน เอานี่มัน เวิร์นเวิร์นเวิร์นละเวิร์นเวิร์นเวิร์นนั่นเออต้องเอาหมองนี้มันจังสิไปได้ เอาไป
เอออยากร้องไห้
พี่น้อง
จะร้องไห้แล้วนะ
อย่าเพิ่งร้องจ้า
เวิร์นเวิร์นเวิร์นละเวิร์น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 ละเวิร์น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 ละเวิร์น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 เวิร์น
เวิร์น
อุ้ยหอยทองคำ
เด้อพอแล้วเด้อเด้อ
เข้าใจแล้ว
เวิร์นเวิร์นเวิร์นละเวิร์นเวิร์นเวิร์น
เออ
เวิร์นเวิร์นเวิร์นละเวิร์นเวิร์นเวิร์น เวิร์นละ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 เวิร์นเวิร์น
โอ้ยอย่าเพิ่งละเวิร์นละเวิร์นละเวิร์นที่ล่ะ
เวิร์นเวิร์นละเวิร์นละเวิร์นละเวิร์นเวิร์นบ่ มันจอดไกลเห็นน้องพี่เอ้ย
ผิดหลังจัง ไปถ่ายคลิปเนี่ย
โอ้ย พี่ก็ว่าคัก
ถ่ายยังไงมันสิ ใส่ไปใส่ละไป
ยัง
มามา
เอ้า สอบน้ำทีล่ะ
เวิร์นเวิร์น
คลิปนี้บ่มีหยัง
เวิร์นเวิร์นเวิร์นละเวิร์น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 ละเวิร์นเวิร์นเวิร์น
คลิปนี้แต่ เวิร์นเวิร์นละเวิร์นละเวิร์นละเวิร์น
โอ้ย เวิร์นเวิร์นละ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 เวิร์นเวิร์น เอ้าเขามาเปิดอยู่นี่ซะก่อนสิดิ
เปิดก่อนอ๋อเอาเปิดก่อน เวิร์นเวิร์นละเวิร์นละเวิร์นละเวิร์นไอ้บ้านเราเป็นบ่
บ่มีบ่เป็น
จะลงมาบ่วะ เวิร์นเวิร์นเวิร์นละเวิร์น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 ละเวิร์นเวิร์นเวิร์น เวิร์นเวิร์นละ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 เวิร์นเวิร์น โอ้ยสู ได้ไป เอาไป แป๊บนึงนะพี่น้องพักอัน <coughs> ตัดเข้าโฆษณาสักครู่ สนับสนุนโดยบริษัทคำคูณศรีสุข <coughs> สื่อโฆษณา
เวิร์นเวิร์นละเวิร์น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 ละเวิร์นเวิร์นเวิร์น เวิร์นเวิร์นละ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 เวิร์นเวิร์น เวิร์นเวิร์นละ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 เวิร์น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 ละเวิร์นเวิร์น
ตายอันที่เอาไปเลยตาย ฉันว่าบ่ได้ดอก พี่เอ้ย เวิร์นเวิร์นเวิร์นละเวิร์นเวิร์นเวิร์นอันนั้นถึงจะเป็นบ่
เออ
เออคือเสียแต่หมองนี้ล่ะ เวิร์นเวิร์นเวิร์นละเวิร์นเวิร์นเวิร์น เวิร์นเวิร์นละเวิร์นละเวิร์นละเวิร์นเวิร์นเวิร์นนั่นนั่นก็ได้แล้วว่าแม่นติ
บ่ได้ บ่
พี่น้องว่าค่อยได้ไปพี่น้องพี่น้องว่าอีกได้ไป
เวิร์นเวิร์นเวิร์นละเวอเวอเวิร์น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 ละเวอเวอเวิร์นเวิร์นเวิร์นละเวอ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 เวิร์นเวิร์นเวิร์นละเวอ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 ละโอ้ย
เวิร์นเวิร์นละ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 เวิร์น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 ละเวิร์นละเวิร์นเวิร์นโอ้ยเวิร์นเวิร์นเวิร์นละเวิร์นเวิร์นเวิร์นอย่าฝากเปิด เอามันไหนก่อนนี่
โอ้เวิร์นเวิร์นเวิร์นละเวอเวอเวิร์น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 ละเวอเวอเวิร์นเวิร์นเวิร์นละเวอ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 เวิร์นเวิร์นเวิร์นละเวอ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 โอ้ย
เดี๋ยวเด้ออันพี่ไปแล้วเปิดในใส่วะ
มันเปิดในเวิร์นเวิร์นนั่นแหละ
ใน TikTok ใช่ไหม
มัน TikTok มันบอก
ไม่ลงเหรอ
เอฟเอฟ
เดี๋ยวเดี๋ยวนี่
อีกอีกนาทีหนึ่งได้ปะ
เฮ็ดอย่าง
เวิร์นอยู่
เวิร์นอยู่
จะไปเลือกชุดรอ
โอเค
อย่าเพิ่งเลือกสิรอก่อน
ไม่รอ
รอก่อน
แป๊บนึง
ทุกคนดูเนี่ยนะจะบอกว่า ตอนที่ห้าก็คือทำผู้ช้ำมาก
แป๊บ
ซาพี่ดอกมือในซาซา
ปลุกอีป้ายก่อน
แล้วมันอยู่หันหลัง
บอยจะปลุกมันก่อนเหรอ
ที่แย่กว่านั้นคือไป
เอาเอาปลุก
ยังไปกด
มันหลับมันบอมันบอรับตานะ
นอนแบบรับเนี่ยนอนแบบสิล่ะนอนแบบบ่เคยรับตาเทื่อเอาเฟียดเว้ากันน่ะ
เปิดคลิป
เอานี่ไอ้เฟียดเว้า
ก็ยัง
เวิร์นเวิร์นละเวิร์นละเวิร์นละเวิร์นเวิร์นเวิร์นนั่น
เบิ่นเบิ่นละเบิ่นละเบิ่นละเบิ่นเบิ่นเบิ่น
เร็วเอาพี่ลาพาเราบอกกันน่ะ
ได้แค่นั้น
เร็วเคยบอกว่านี่แหละอันนี้อาร์ทีมแหละเคยบอกว่าไหนอยู่นี่เวิร์นเวิร์นเวิร์นละเวิร์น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 ละเวิร์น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 ละเวิร์นละเวิร์นละเวิร์นเวิร์นเวิร์นนั่นมันไก่สิใหญ่แล้วดิมันไก่ถึงหมองมันละดิ
เวิร์นเวิร์นเวิร์นละเวิร์นเวิร์นเวิร์นไปไปไป
เวิร์นเวิร์นเวิร์นละเวิร์นเวิร์นโอเคโอเคโอเคสันพี่น้อง
สวัสดีพี่น้องครับ
เดี๋ยว พ้อกัน อี พี หน้านะครับ เอกเราลองว่า
วันนี้
เอกบอกได้แน่นอน แต่ว่า อี พี นี้ยังบ่ทันสำเร็จแต่เอกคิดว่าเอกสำเร็จแล้วเด้เอกว่าเอกบอกได้แล้วเด้มันถือแล้วเด้สมมันถือบ่ฮะเวิร์นเวิร์นละเวิร์นละเวิร์นละเวิร์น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 ละเวิร์นละเวิร์นละเวิร์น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 ละเวิร์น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 ละเวิร์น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 ละเวิร์นละเวิร์นละเวิร์นเวิร์นเวิร์นคลิปนี้บ่มีอีหยังนะครับ คลิปนี้ไม่มีอะไรเลย มีแค่ โอ้ เดี๋ยวตามไปพี่ เอาหยัง
เอากระเป๋าเงินพี่หน่อยเออเออเอาหัวหัวหัวมีบ่เอากูไม่มีเงินจะสูเออเอากูไม่
พี่น้อง คลิปนี้นะครับ คลิปนี้ก็คือ อาจจะไม่มี อ่า พี่น้องอาจ อ่า พี่น้องหลายๆคนอาจจะไม่ได้สาระ อะไรจากคลิปนี้เลย แต่ว่าเอกรับประกันเลยว่าได้ความไร้สาระแน่นอน <laughs> บ่แม่นก็คือแบบ มันเริ่มเหตุการณ์อะมันเริ่มมื้อวานมาที่เนี่ยมื้อวานน่ะมื้อ่วานน่ะเอกซ้อมกับพี่ปายเพราะ
บ นี่แหละมันบ่ได้ตีบจักมืออะไรก็ได้
พี่ปายน่ะเป็นคนพาทำ
อืม
เอกก็เลย เอกก็เลยทำนี่ไงพี่ปายตื่นแล้วพี่ปายตื่นแล้วทุกคน พี่ปายตื่นแล้วเบิร์นเบิร์นแล้วเวิร์นแล้วเวิร์นแล้วเวิร์นเวิร์นเวิร์น
ไม่ได้ตื่นอะไรมันยังไม่หลับเหรอ ฮะ ไม่หลับไหมเมื่อกี้อ่ะ
อันนั้นมันเริ่มจากมื้อวาน
อ๋อพ่อบ่เนาะคือมีสมัยหกสิบบาทนึง
มันเริ่มจากว่านที่พี่ปายน่ะพาเว้ามาที่นี่ก็เลย
ได้ตีบมันขึ้นสองร้อยกว่าบาท
พี่ปายบอกว่า ให้ไปถามพี่ละพี่ละพูดเป็นมันมื้อวานนี่ก็เลย ก็เลยอ่า
อ๋อมีร้อยหนึ่งอยู่
เอกก็เลย นี่
ร้อยเศร้าอยู่
มื้อวานก็เลยให้พี่ให้พี่ละลองเว้าอีก เพิ่นก็เว้าได้มันที่ก็เลยมามื้อนี้ก็เลยว่า อยากเว้าได้เพราะว่าเอกกันไปถ่ายคลิป
โอ้ยแม่เอ้ยลูกมีเงินร้อยเศร้า
มื้อนี้เอกถ่ายคลิป ตอนที่เอกย่างถ่ายคลิปเอกร้องอยู่เบิดมื้อแล้วตอนนี้ออกมาทางนอกเต็นท์น่ะ เต็นท์ของอันพี่แก้มเพิ่นอยู่ข้างหน้าเต็นท์
สองสาม
แล้วก็
สี่ห้าหก
ลูกสาวเพิ่นอันอันนั่น
มียี่สิบหกบาทเศร้า
ก็เลยว่า อีหล่าไปลองอันนี้มาก็ลองเวิร์นเวิร์นเวิร์นแล้วเวิร์นเวิร์นเวิร์นวันนี้เอกย่างออกจากเต็นท์มาปึ๊บน้องก็เวิร์นเวิร์นเวิร์นแล้วเวิร์นเวิร์นเวิร์นลองใส่ย่างมาปึ๊บน้องก็ลองใส่ วันนี้น้องก็หัวลองแล้วมันก็หัวก็เลยว่าโอเคเดี๋ยวไปหัดก่อนไปหัดให้มันถือก่อนแล้วสิภาพมันมาลองเดี๋ยวคำนี้มันต้องติดหูกันทุกคนเอกจะติดหูทุกคนเลย ทุกคนต้องติดคำนี้คือเอกแล้วก็สิเฮ็ดหยังก็ต้องท่องตลอดเวลา <coughs> โอเคครับสำหรับคลิปนี้อาจจะไม่มีเนื้อหาสาระอะไรนะครับ แต่ว่าอาจจะเต็มไปด้วยความไร้สาระนะฮะ ก็ฝากทุกท่านเลยนะครับ กดฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ช่องเอกอภิวัตรลำเพลิน Official ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดคอมเมนต์กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนก่อนใครเวลาลงคลิปนะครับ ก็ไว้เดี๋ยวไปรับชมกันต่อในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ อยู่ดีมีแห้งสุขีหมั่นเสมอมั่นเครือเก่าความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้อย่าให้มี <laughs> โอ๊ยจักสิเว้าแนวใดโอเคครับสำหรับคลิปนี้ คันดังพี่น้อง <laughs> ผมมีหยังสำหรับคลิปนี้ก็ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ บ๊ายบาย เวิร์นเวิร์นเวิร์นแล้วเวิร์นเวิร์นเวิร์น